จริงๆเป็นหนึ่งในผมก็ผมจดไว้ว่าเครื่องมืออะไรที่ทำแล้วสำเร็จนะฮะตะกี้กลับมาที่คุณจวัน ประเด็นเรื่อง เจตนาดีแต่ถ้านี่มีปัญหาหรือว่าเจตนาดีวิธีผิดอย่างเงี้ยจริงๆก็ พบเยอะใช่ไหมครับนักวิจัยนักวิชาการทั้งหลายเนี่ยก็ล้วนแต่บอกว่าเจตนาดีอยากให้ชุมชนเข้มแข็ง
ใช่ค่ะใช่ใช่
แต่พอตั้งต้นปุ๊บ ผิดเลยผมอยากให้แบบ
ผิดเลย แม้แต่เข้ามาสุเหร่าก็ไม่ถูกแล้วค่ะ
ขอ ขอข้อเจ๋งๆ ขอข้อเจ๋งๆหน่อยครับว่า ถ้าเกิดอยากทำให้มันถูกแต่ทำให้มันโดนเนี่ยมันจะต้องทำยังไงครับ
อยากทำให้ถูกอยากทำให้โดนนักวิชาการต้องฟังนะคะคือดิฉันข้องใจมากเลยทำไมเวลาเข้าชุมชนเนี่ย เออใช้คำพูดที่เป็นภาษาอังกฤษเป็นวิชาการน่ะเราชาวบ้านนะคะไม่ใช่ไม่ใช่เออ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อะไรที่อยู่บนสูงสูงอ่ะไม่ใช่ค่ะคือเราเนี่ยชาวบ้าน ชาวบ้านคุณก็ต้องคุยแบบภาษาชาวบ้านคุณมาแบบคอมเมนต์คอมเมนต์เออไปเหอะไม่คอมที่ไหนแล้วค่ะไม่รู้เรื่องแล้วค่ะเข้าป่าถ้าอยากจะคุยกับชาวบ้านจริงๆนี่คะต้อง ตั้งวงคุยกันกูกูมึงมึงนี่รู้เรื่องแต่ถ้าจะมาแบบ เออคุณเธอฉันเนี่ย มันมันฟังแล้วมันฟัง สำหรับพวกอาจารย์พวกอะไรที่อยู่สูงๆได้ได้ได้เล่มหนังสือใหญ่ๆก็ไปขึ้นหิ้งอย่างเงี้ย พวกหนูใช้ไม่เป็นค่ะคือวิจัยอะไรก็ต้องทำให้ได้อย่างนั้นคืองานวิจัยที่ทำอยู่ก็คืองานวิจัยที่เดินได้แล้วก็ใช้ได้ด้วย แค่นี้แหละค่ะกับชุมชน
ครับ คือนอกจากเรื่องภาษาหรือว่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายกล้องอะไรเงี้ยแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ใช่ ก็เออภาษาเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเหรอคะ
นอกนอกจากนี้พอดีคุณจวันเน้นมากเลยว่าการใช้ภาษาเนี่ยมีความสำคัญคือ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ก็ใช้ภาษาที่คนเขารู้เรื่องหน่อย
ที่ที่ที่ชาวบ้านเข้าใจอะค่ะ
อืมอืม
เอออย่างอย่างอะไรนะคะที่อาจารย์คุยกันเมื่อกี้เออทุนร่วมทุนไม่ร่วมนะภาษาเนี่ยหนูก็ไม่เข้าใจและอะไรนะ
ครับ
หนูไม่เข้าใจหรอกคือทำไมไม่ใช้ทุนสกวอย่างเดียวทำไมต้องใช้ทุนร่วมอันนี้คือภาษาที่หนูเข้าใจแต่ถ้าอาจารย์ขึ้นมาคำว่า อะไรนะ
co-funding
co-funding funding ไม่รู้แหละ ไม่รู้เรื่องละค่ะก็คือคือถ้าเป็นภาษาว่าเออ จะให้ทุนเนี่ยอย่างเดียวก็คือคือพูดไปเลยว่าให้ทุนหรือไม่ให้ทุน จะจะบอกว่าชาวบ้านร่วมด้วยไม่ร่วมด้วยนี่ไม่รู้อะค่ะ
ผมว่าน่าสนใจที่คุณจวันพูดถึงเรื่องของการใช้ภาษานี่โยนกลับไปที่อาจารย์พันนีเหมือนกับว่าอาจารย์พูดเรื่องความเท่าเทียมหรือการเคารพในศักดิ์ศรีของกันและกันดูเหมือนว่าจริงแม้กระทั่งการใช้ถ้อยคำ ภาษาซึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าเป็น ชุดของคำศัพท์ที่เราต้องใช้ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยหรือทางสกวเองเนี่ยเหมือนก็ใช้คำพูดเหล่านี้จนเป็นกระทั่งเป็นอัตโนมัติใช่ไหมครับแต่บางที การไปใช้ภาษาเหล่านี้ใน ชุมชนซึ่งเขาไม่ใช้กันอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะทำให้ ไปกระทบในสิ่งที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของการเคารพหรือว่าความเท่าเทียมเนี่ยการใช้ภาษาหรือว่าการพูดคุยกันเนี่ย มัน สะท้อนไหมครับในเรื่องของการที่คนข้างนอกหรือนักวิจัยเข้าไปแล้วจะเหมือนกับ เราก็อาจจะคิดในใจว่าเราก็เท่าเทียมหรือเราก็เคารพแต่ว่าบางทีมันมีไหมครับที่ว่า ไม่ใช่อาจารย์อย่างคนเดียวหมายถึงว่าที่อาจารย์เห็นมาเนี่ยมันมีหลุดออกไปว่า เราใช้ ภาษาหรือความคุ้นเคยที่จริงๆแล้วมันก็ไป ไม่เท่าเทียมนั่นแหละ
คืออย่างนี้นะคะ ต้องดูชุมชนนะคะเป็นสำคัญว่า แต่ละชุมชนเนี่ยมันจะมีลักษณะไม่เหมือนกัน บางชุมชนอาจจะใช้อย่างนี้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอย่างชุมชนที่เราทำที่บางบัวนะคะ ก็ คือเราไม่เปลี่ยนอะ ของธรรมชาติของกันและกัน ในขณะที่ชาวบ้านก็ไม่ได้เปลี่ยนเราเราก็ไม่ได้เปลี่ยนชาวบ้านแต่ชาวบ้านจะเตือนเราบอกว่าอาจารย์ตรงนี้ไม่รู้เรื่อง อ่าเราก็เปลี่ยนคำพูดใหม่ แล้วเราไม่เราเราก็ชื่นชมเขานะบอกที่ครูพูดเนี่ยมันไม่ดีหรอกไม่รู้เรื่อง ช่วยพูดภาษาแบบพี่หน่อยเดียเพราะภาษาพี่นะเวลาพูดแล้วมันโดนใจมันเป็นธรรมชาติมากเนี่ยพูดทีไรเนี่ยมันมันอะไรมันเจ๋งทุกทีอะไรเงี้ยคือคือเขาก็เคารพในภาษาของเราเราก็ไม่ได้ใช้แบบนี้เนี่ย บางทีมันก็หลุดมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะไม่หลุดเลยเงี้ย แต่ในขณะที่เขาพูดเราก็ชอบบอกเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดีพี่ ก็คือว่าที่บางบัวเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องว่าภาษาทำให้เกิดการรังเกียจกันนะคะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็อะไรเข้าใจธรรมชาติของกันและกันก็บอกว่าเออ บางบัวเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนอาจารย์นะอย่าเปลี่ยนรุนแรงและทีเดียวเรามาเนี่ยเราก็อยากจะเปลี่ยนนะไม่ใช่ไม่อยากเปลี่ยนแต่ถ้าเปลี่ยนทีเดียวเนี่ยก็คงไม่ไหวอ่ะเขาบอกมาค่อยๆเพราะว่า ครูก็มีธรรมชาติของครูมีพื้นฐานของครูแต่ครูเข้ามาครูก็จริงใจที่จะอันนี้ในขณะเดียวกันคือสิ่งเหล่านี้มันจะข้ามไปได้นะ มันจะข้ามไปได้ถ้ามันมีความจริงใจอ่ะที่ให้ต่อกันน่ะแล้วเรามีความเคารพอ่ะในศักดิ์ศรีของเขาในสิ่งที่เขาเป็นเขาพูดเราก็ไม่ได้รังเกียจแต่ขณะที่เราพูดเขาบอกไม่รู้เรื่องเราก็ยินดีที่จะเปลี่ยนใหม่ มันถ้ามันเกิดความไว้วางใจแล้วเข้าใจกันนะไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็น มันเป็นสิ่งที่ลองนะแกคิดว่า
แล้วเอ่ออย่างเรื่องผลประโยชน์ล่ะครับหมายถึงว่าในชุมชนซึ่งเขาก็มี ความไม่ไว้วางใจสูงหรือกระทั่ง มีคนมาชักชวนให้ทำนี่นั่นมากมายเวลาก็มีน้อยเอ่อ อาจารย์ไปสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็นประโยชน์ร่วมกันทั้งผู้ที่เข้าไปสนับสนุนผู้ไปวิจัยใช่ไหมครับเราก็มีประโยชน์ของเราทางเขาเองเขาก็ต้องมี ปัญหาซึ่งซึ่ง สำคัญกับประโยชน์ของเขาเนี่ย ที่อาจารย์มนทวีพูดถึงว่าตั้งต้นไปเลยว่า เราได้ประโยชน์อะไรเขาจะได้ประโยชน์อะไรเนี่ยมันมันจะเป็นวิธีที่ที่เหมาะสมไหมครับเวลาที่เริ่มทำงาน
ก็คืออันนี้ก็จำเป็นนะคะอย่างที่อาจารย์พูดก็คือว่าเราชี้แจงทั้งหมดทุกเรื่อง ชี้แจงแม้กระทั่งเงินนะคะว่าเรามีเงินเท่าไหร่และโอกาสที่เราจะได้เงินมาเท่าไหร่ เราก็บอกเขาทุกเรื่องประโยชน์นะคะแต่เรา จริงๆแล้วเนี่ยงานน่ะวิชาการอ่ะมันไม่ได้กำกับด้วยเงินอย่างเดียวมันกำกับด้วยคุณค่าทางสังคมด้วยที่มันจะเกิดขึ้น ทุกครั้งเนี่ยที่เราไปเนี่ยเราก็บอกว่า สิ่งที่เรามามาทำเนี่ยนะคะนอกจากมันบรรลุหน้าที่ในความเป็นนักวิชาการแล้วอะสิ่งที่มันจะได้ที่มากกว่าหน้าที่ของเราคืออะไร มันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมยังไง เพราะว่าไอ้ตัวที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมเนี่ยมันจะทำลายอุปสรรคอะที่กีดขวางทุกเรื่องไม่ว่าคนจนหรือคนคนรวยก็ตามอย่างเราบ้าเข้าบ้านคนรวยอย่างเงี้ยเราก็เข้ามาเอ่อมาทำไมเขาเสียเวลาเขาต้องมาต้อนรับแล้วการที่เปิดประตูให้คนอะไรอะคนนอกเข้ามันไม่ใช่เรื่องง่าย กระบวนการอธิบายนะคะว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมยังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะพิชิตใจเขาได้แม้อย่างอิหม่ามอ่ะที่มัสยิดก็เหมือนกัน เข้าถึงนี่ยากมากเขาแต่เขาจะเรียนรู้นะคะเรียนรู้ว่าในกระบวนการถามของเราวันนี้ในกระบวนการแหละเราก็จะต้องมีการพิสูจน์ตัวเราเองว่า งานที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยมันมันมากกว่าเรื่องของเรานะแต่มันจะเป็นประโยชน์ ต่อสังคมด้วย กรณีมุสลิมเนี่ยเขายากมาก แต่สามารถเก็บข้อมูลมุสลิมได้นะคะทั้งที่บางคอแหลมแล้วก็ข้ามไปบางกอกน้อยกก็ดีใจทุกวันนี้นะเพราะว่าเมื่อสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยพวกอิหม่ามหรือพวกผู้รู้ทั้งหลายก็อวยพรให้เราทำงานได้สำเร็จทั้งๆที่มันยากอ่ะที่จะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้คิดว่า นอกจากชี้แจงเรื่องว่าเป็นภารกิจการเป็นอาจารย์หรือเราได้เงินแล้วมันต้องไปไกลกว่านั้นให้ได้เพราะไอ้ไกลกว่านั้นมันเป็นคุณค่าทางสังคมที่เขาก็รู้สึกว่าทุกคนอยากสร้างคุณค่าให้สังคมอะว่ามันยิ่งใหญ่เรื่องของเขาเนี่ยเหรอเล็กๆสุดแล้วมันจะไปต่อเป็นเรื่องใหญ่ๆได้ยังไงมันจะนำไปสู่ความเข้าใจอะไรที่ลึกซึ้งอ่ะแล้วเป็นประโยชน์ได้ยังไง ทุกคนยินดีอ่ะอยากจะเล่าอ่ะอยากจะให้ตรงเนี้ยไปบรรจุ ในพื้นที่ในเชิงความรู้ที่จะเกิดขึ้นนะคะเคยมีกรณีที่ วังบางคอแหลมนะคะที่อู่บางคอแหลมอยู่ที่ถนนตกนะคะพอเราคุยเสร็จเนี่ยชาวบ้านบอกว่าดีใจที่เขาจะได้มีประวัติศาสตร์เขาจะมีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์ของกรุงเทพ อันเนี้ยเราก็ตกใจเลยทำไมเราเป็นนักประวัติศาสตร์เรายังไม่ได้เรายังไม่สามารถผลิตคำนี้ออกมาได้แต่ชาวบ้านเนี่ยเมื่อเราสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยเขาผลิตคำนี้ออกมาได้
เราได้เห็นภาพรวมแล้วก็ทั้งข้อที่เป็น เงื่อนไขสำคัญถ้าเกิดจะทำงานร่วมกับ ชุมชนในกรุงเทพมหานครนะฮะหรือชุมชนที่เป็นเป็นเมืองสูงนี่มาที่อาจารย์มนทวีอีกประเด็นหนึ่งผมเห็นว่า อยากให้พูดถึงเรื่องนอกเหนือจาก ประสบการณ์ที่ที่ทำมาแล้วหรือว่าตัวประเด็นสำคัญที่ต้องสนใจแล้วเนี่ยมองเห็นโอกาสในการทำงานวิจัย ชุมชนหรือวิจัยเพื่อท้องถิ่นในชุมชนกรุงเทพมหานครมากน้อยแค่ไหนครับหมายถึงว่า นอกเหนือจากนี้ไปมันมีโอกาส หรือประโยชน์หรือแม้กระทั่งความเป็นไปได้ที่จะขยายงานในลักษณะการสร้างความเข้มแข็งในชุมชนเนี่ยกับชุมชนกรุงเทพมหานครเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับถ้าถ้าเห็นแล้วเนี่ยคิดว่าควรจะตั้งต้นแบบไหนดี
ผมผมมองว่า วันนี้นะฮะสกว สกวเนี่ยจากที่ว่าถนัดถนัดงานพื้นที่ชนบท แล้วกำลังจะขยับเข้ามากรุงเทพเนี่ยนะฮะเป็นการสร้างโอกาสอันดีเลยให้กับชาวกรุงเทพเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเรามองว่ากรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยก็จริงแต่คนกรุงเทพเองเนี่ยใน มุมมองที่มันซ่อนอยู่เนี่ยผมว่าด้อยโอกาสหลายอย่างนะ ด้อยโอกาสหลายอย่างพอสมควรเลยอย่างเช่นว่า ผมผมผมยกตัวอย่างว่าทำไมคนบ้านนอกเนี่ยถึงออกมารวมตัวกันคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้แต่คนกรุงเทพอยู่ในบ้านปิดประตูดูทีวี ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน มันไม่ได้มันไม่ใช่ว่ามันจะมีเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยนะมันก็หลักๆเลยเนี่ยสถาบันทางวิชาการเนี่ยเขาก็มีนะฮะหน่วยงานหน่วยงานที่โดยตรงเลยเนี่ยนะฮะอย่างไอ้กทมเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาทางสำนักงานเขตผ่านมาทางฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมเนี่ยก็ทำงานอยู่โดยใส่หมวก อย่างถูกต้องนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะฮะ มันยังมีพวกหน่วยงานเอกชน นะอย่างเช่นพวกที่เป็นเรื่องเชิงพาณิชย์เขาเรียกอะไรนะอะไร ซี เอส อาร์ ใช่ไหมรู้ไหมคำนี้ นั่นแหละมาอีกละเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องแอบด่าผมในใจว่าอาจารย์อะไรเนี่ย
ไม่รู้อย่ามาถามเลย
ซี เอส อาร์ เคยได้ยินใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ เคยค่ะแต่ไม่ไม่ไม่สนใจฟัง
ไอ้ประเภทอย่างนี้ไงไอ้ประเภทแบบว่าไปแจกของคนน่ะบริษัทใหญ่ๆไปแจกของคนน่ะ
อ๋อก็บอกว่าแจกของคนดิ
อ่ะแจกของแจกของ
ก็บอกว่าแจกของก็สิ้นเรื่อง
คืออย่างนี้เออ ล้อเล่นล้อเล่น คืออย่างนี้ผมจะบอกว่าโอกาสของคนกรุงเทพเนี่ยมีเพราะว่ามันใกล้ มันใกล้แหล่งทรัพยากรที่สุดถูกไหมฮะ นะ แต่ว่าจะทำยังไงเท่านั้นเองที่จะเชื่อมไอ้พวกนี้นะฮะเข้ามาด้วยกัน นะครับ ผมก็ ยกตัวอย่างเช่นว่าอย่างของผมเนี่ยมันเป็นมันเป็นพวกแบบไอ้สถาปนิกอะไรอย่างนี้หน่อยใช่ไหมมันก็จะไปยุ่งกับเรื่องพวกอาคารอะไรพวกนี้มากหน่อยใช่ไหมฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เราก็มองเห็นว่าเออ แนวทางในการปรับปรุงเนี่ยให้มันดีเลยเนี่ยทำยังไงแล้วก็เราก็รู้อยู่ด้วยความที่เราเป็นช่าง แต่ว่าบางทีเนี่ยนะฮะจะไปบอกให้เจ้าของบ้านเนี่ยออกเงินมาสองแสนมาปรับปรุงบ้านวันนี้พรุ่งนี้เลยเป็นไปได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่ให้ผมเข้าบ้านเลย ผมก็ไปหลอกล่อโดยการที่ว่า ไปชวนคุยเรื่องทาสี นะฮะแล้วก็ไปขอสปอนเซอร์สีมาจากไปหลอกบริษัทด้วยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวโปรโมทให้นะตรงนี้ทาแล้วคุณยืดชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็ไปชาวบ้านอ่ะคุยกัน สุดท้ายพอทำเสร็จเปิดงานพอดีเชิญผอ.เขตเนี่ยผมผมผมยกตัวอย่างเล็กๆเนี่ยนะเพื่อจะเพื่อจะตอบคำถามเมื่อกี้นะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนกรุงเทพมีศักยภาพสูงมากในการพัฒนาเรื่องพวกนี้แต่กลับไปได้ยากนะครับวิธีการ ก็ไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่า ผมมองว่าคนคนไอเนี่ย คนที่เข้ามาทำมาแหละคนที่เข้ามาเข้ามาจัดนั่นแหละถูกไหมฮะอย่างอย่างเช่นว่าการเข้ามามันเข้ามาได้หลายทางนี่เข้ามาในทางงานวิจัยเข้ามาในทางอะไรศึกษามันก็ได้ใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่า เราจะพลิกตรงนี้ยังไงเนี่ยให้เป็นโอกาส นะครับให้ให้คนเนี่ยเขาเกิดแทนที่ว่าจะอยู่แต่ในบ้านดูทีวีก็ออกมาคุยกับเพื่อนบ้านสักหน่อยนะมีกิจกรรมกิจกรรมส่วนรวมบ้างแบบไม่เคยออกมาไหนกับเขาเลยอะไรเงี้ยนะฮะคนคนเมืองอะเนาะก็ให้มันมีกิจกรรมกิจกรรมสักหน่อย ดีไหม
เอา ดีค่ะไหนๆก็พูดเรื่องเรื่องภาษาอีกแล้วนี่นะคะหนูก็มีภาษาอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเออวันนี้ให้หาข้อมูลหาข้อมูลหามาได้เยอะแล้ววันนี้หาข้อมูลเชิงลึกยายที่บ้านบอกว่าโอ๊ยใครจะไปดำน้ำหาให้มึงกูไม่ไปหรอกเขาพูดอย่างนี้เลยอ่ะหนูก็เออ พี่พูดภาษาที่ชาวบ้านก็รู้เรื่องหน่อยได้ไหมไอไอข้อมูลเชิงลึกเชิงลึกเนี่ยยายบอกว่าหาไม่ได้ดำน้ำไม่ได้พูดแค่นี้ค่ะ ยายที่บ้านไม่พูดอะไรเลย
อยากให้เสริมอีกนิดนึงนะจริงจริงๆอ่ะเรื่องเรื่องโอกาสเนี่ยนะฮะ บอกตรงว่าผมกลับสงสารกรุงเทพนะในบางมุมอ่ะ ที่เขาปิดตัวเองเกินไปครับ แล้วก็ทำให้พลาดโอกาสดีๆอะไรหลายอย่างที่จะได้เรียนรู้เรื่องแปลกๆใหม่
มันเหมือนกับอยู่หลังเขาไหมคะ
ๆอยู่หลังตึก
เหมือนไหมคะหลังเขา
<laughs> เขาดินป่ะ
ไม่ทราบค่ะคนกรุงเทพนี่เหมือนอยู่หลังเขาจริงๆ
เชื่อไหม
เอ้า
ผมเคยพาชาวบ้านเนี่ยนะในกรุงเทพเนี่ยนะฮะไปดูงานต่างจังหวัด เขางงนะว่า ไอ้สิ่งที่บอกว่าคือเขาตอนแรกเนี่ยเขาก็เหมือนเนี่ยเขาก็แย้งผมบอกโอ้ยพูดทำไม่ได้หรอกไอ้ที่มาพูดพูดเปล่าเปล่าว่าคนมารวมตัวกันมาช่วยกันคิดช่วยกันทำอ่ะมันไม่ได้หรอก ก็อ่าเดี๋ยวพาไปดู เราก็พาเขาไปดูดูงานแต่อาจจะเป็นพื้นที่อื่นนะฮะ เขาก็ คนที่เก็ตอ่ะคนที่เข้าใจเดี๋ยวเก็ตอีก
เก็ตอีกแล้วไม่รู้เรื่องอีกเลยโอ้โหภาษาภาษา
คนที่เข้าใจนะฮะ <coughs> คนที่เขาคนที่เขาเข้าใจเข้าใจได้เนี่ยนะฮะ มันเปลี่ยนเลยนะมันเปลี่ยนมุมมองเลยนะตรงเนี้ยนะครับกลับมาถึงเนี่ยโอ้ ทำแบบพี่เลยเนี่ยลุกขึ้นมามีไฟติดอะไรเงี้ยนะฮะอืม
พอดีคุณจวันเนี่ยพูดถึงเรื่อง เงื่อนไขที่เป็นอุป